สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยุตตังประเทศและก็บสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซดังฟังไทยเบอร์สุกุสุสคนนะเมื่อวันที่14มีมิถุนายนปี68ก็คือเมื่อนี้แหละเนาะ ฮุนเซนห้องนานาซาานให้หนุนไทยได้กับกมพูชาไปสารโลกและก็แก้ไขปมิภาคนะทายแดนทันซี่จุดนะสมเด็จฮุนเซนเนาะประธานบุติสภากาทางกัมพูชาโพสขอให้นานาชานนะเคารบรักกฎหมายสนับสนุนให้ไทยนะยมพาข้อพิพาทเขตแดนซี่จุดสำคัญไปขึ้นที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะ IC j c น j ะ ได้แก้พื้นที่สามเนี่ยมมรกตและกับระสาตตาเมืองทมนะตาเมืองโต๊ดและกับระสาตตาเมืองควายนะโดยย้ำบ้าบบได้ห้องขออาวุธเลยว่ายุดยงให้เกิดสงครามแต่ต้องการหาทางออกโดยสันติพานกฎหมายระบุข้อคันแย่งนี่แก้ผ่านเจรจาทวิภาคีบบได้นะแม้ว่าจะต้องใช้เวลาเป็นร้อยปีก็ตามนะ แล้วก็พร้อมยกตัวอย่างหลายประเทศในอาเซียนที่ใช่สาระะว่างประเทศตัดสินปุ่มแดนและกันยังฮักษาความสัมพันธ์ระว่างทางการทูตได้ดีนะก,ก็ขึ้นทางกฎหมายคือทางเดียวที่จะได้ผลลัพธ์ให้กับปัาสนยอมรับได้นะอันนี้ค่ะและการล่าสุดเนาะทางไทยไม่ทับภาคสองก็ออกมาให้สัมภาษณ์นเนาะบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้หอดหัวหุนเซนเลยว่าอัน มนดันลลูกชายเพื่อนที่ผู้เป็นนายกปัจจุบันในเสื้อ่าต้องดิ้นย่างหนักเลยนะโดยแม่ทัพภาคสองว่าการที่ไปขึ้นศาลโลกคณะต้องไปทั้งสองฝ่ายนะจะไปฝ่ายเดียวก็่ได้นะและกแกยังบอกว่านี่แผ่นดินของคนไทยนะถ้าเกิดว่าอยากได้ก็มาลบเอาไปเลยให้มันรู้แล้วรู้รอดแล้วล้วนกันไปให้เห็นจ้าจ้ากันไปเลยนะ ค่อยมีคลิปวิดีโดอของแม่ทัพภาคสองมาให้พวกแกวฟังไปฟังกันระบบกจะไม่มีวันขึ้นศาลโลกการขึ้นศาลโลกจะต้องเห็นพร้อสองฝ่ายมาคุยกันศาลโลกถึงจะรับไปพิจรารณาถ้าไม่ยอมรับศาลโลกอีกฝ่ายไม่ยอมรับเขาก็ไม่นับเป็นข้อพิจารณาซึ่งรัฐบาลใช้วิธีนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องหวังว่าจะขึ้นศาลโลก ที่บอกว่าบอก,บอกรัฐบาลไปไม่ต้องศึศสาโลกไม่เกีย่ยวแต่ดินกูอยู่ตรงนี้มานานแล้วพอถ้าจะมากัดวาานกันนะจบไม่ได้ยากอะไรชี้แจงแค่นี้แหละคาดอันนี้นี่คาดว่าถ้าเกิดาเรื่องนี้ไปฮอดนั่นแหละนะทางกัมพุชาเชื่อว่ามันต้องเดือดขึ้นมาอีกเพื้นหนึ่งบงโงอบงแงบางทีอาจจะปิดด้านตั้งใจปิดด้านไปแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็เป็นได้เนาะ หลายเทื่อที่ฮวนเซนออกมาให้สัมภาษณ์เราบุอยางให้ก็เกิดสงครามบุญยางประทะแต่ว่าทางกัมพูชายกระดื้อดึงที่จะไปสารโนกให้ได้นะเอาในเมื่อมันเป็นเข่แตนของคนอื่น,นะพวกะแก้วลุกกล้ํานะเนร้้เขากะบอยอมดอกนะและทางกัมพูชายกระบอกว่าบงงอไทยนะอยางให้ยุต,ติ เจรจาแต่ว่าทางกัมพูช่ายกับบได้ยักเจรจาได้ะนะทุกเทือที่ทางไทยพยายามเจรจาอย่างเส้นเมื่อนี่คือกันเนาะทางไทยก็ออกมาบอกว่าเออนะเาขารมกันแล้วเจรจากันแล้วแต่ว่าทางกัมพูชากระทรวงออกมาตลอดว่าบบพ้อมเจรจาม่เจรจา <S <S แลวกการกระทําของทางกัมพูชาก็ค่อนข้า,างที่จะชัดเจ,จนออกมานะ บางทีเขาก็อาจจะเฮ็ดตามใจนะป็ดด้านไส้โดยโบซนทางฟั่งไทยเลยนะถ้าเกิดว่าไปสารโลกนะเอาถ้าไทยโปไปนนำนะมันก็เป็นไปได้ยากนะเพราะว่าทางสารโลกเขาก็บอกับพิจารณาถ้าเกิดบาบมีมาสังสองฟัง่งถ้าไปแต่ฟั่งเดียวฟัง่งใดฟั่งหนึ่งมันก็บฮกเกิดผลนะ เอออย่างก็สิเอาไปฟ้องแต่ศาลโลกแกงเดียวเนาะและการหุ้นเซนยังบอกกีกว่ามันบม่ได้เกี่ยวกับที่อันปิดด้านสายแดนนะเรื่องนี้นะมันเกี่ยวกับอ่าเรื่องพระซาตตาเมืองทมนะเรื่องพระซาตตาเมืองคลวยนะพระซาตตาเมืองทมเนี่ยบางทีค่อยกับเบ้าบ่ค่อยแจ้งขนาดนะอ่าแล้วกาเรื่อง สามเลี่ยมมรกตนะมันเป็นเรื่องของพงเน่นะบได้กเก้วกับที่ว่าเขาปิดด้านใส้กันนะบได้กเก้วกันเลยนะเ,เป็นอย่างคือต้องพยายามแบบว่าเอาจะโยนปัญหาให้กับทางฝั่งไทยนะทั้งๆท,ที่มันก็เป็นที่ของประเทศไทยอยู่แล้วเป็นอย่างต้องมาอยากได้นะแล้วถ้าเกิดว่าอยาก มีข้อสันตินะอยากแบบสันติกับประเทศอื่นนะก็ต้องเบื้องตามสภาพความเป็นจริงบ่ต้องเป็นต้องไปหอดสารโลกเลยนะทางไทยนี่เขามีแต่อันสารนั่นเดยสารพระภูมิไดนะถ้าเบาบวงหววัวเรื่องอยากเจอสารพระภูมิทางฝั่งไทยบอก อ๋อนะอ่าเบ้าอ้างประสาจนนะอ่าฮุนเซนเริ่มอ้างประสาจนมาแล้วเดี๋ยวนี้เนาะเพราะว่าเขาบอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นทันอยากอันประสาจนทนันอาจจะเข้าใจกันเลยว่าเออจะอ้างใจประสาจนว่าประสาจนจะเข้าใจถ้าเกิดว่าไปสารโลกให้สารโลกตัดสินนะซิน,น,ะนะมันที่ไปห่อสารโลกอีกซ้างเนาะถ้าเกิดว่าเรื่องมันโมเมนต์ของตัวเองนะเพียงแต่ว่ายอมรับความเป็นจริงและก ประชาชนเขาก็าเข้าใจหละถ้าเกิดมาอธิบายพวกเขาฟังนะว่าผู้นําของพวกเขาบอกให้พวกเขาฟังว่าแม,มน่นว่าจะบอกว่าเอไปส้างโลกเพื่อว่าให้มาตัดสินว่าเรื่องอาประชาพวกนี้มันเป็นของคมเมนคมเณรนะหลายคนอาจจะบม่เข้าใจปันคนลาวเอิ้นบคามเมนบ,บางคนก็เอิ้นบาคขมเมรมืนบ,บางคนก็เอิ้นว่ากัมปูชานะก็คืออันเดียวกันนั่นน่ะเดินนะว่าเห็นเอฟซีบางคนบม่เข้าใจแล้วก็มีเอฟซีคนลาวเน่นะเขาบ่เข้าใจเนาะนี่นะนะนะ เขาเล่นคือเด็กน้อยเนี่ยแหละเนาะนะเนื้อแกกจะเฮ็ดนางกระเฮ็ดมาในหันนะเอาถ้าเกิดว่าไปสารโลกแพ้มาเอกจิโบหน้าแหกแตกกระปุไปพลว่นะค่อยมาอัาแม่ทัพภาคสองเรามีความเด็ดขาดและกรชัดเจนพอนะเราบโตว่าอย่างลายคำเลยนะเพียงแจ๊กาเว่าของเราบางคําเท่านั้นนะบางส่วนเท่านั้นเฮ็ดให้อีกฟังหนึ่งดิน้นเป็นดิน้นเลยเสื่อว่าเรื่องนี้ไปหอดเนาะ โฮของหุนเซนหรือว่าหุนมาเนทนี่คือว่าเขาจะดิ้นอีกนะถ้าเบิ่งไปน้ำกันว่าเขาจะออกมาตอบโต้ะเรื่องนี้ว่าจังใดอีกนะเพราะว่าเขาตอนนี้นี่เขาท่านะไปอ่ามื่นะเขาบอกว่าวันที่สิบห้ามีถุนายนเขาจะยื่นเรื่องนี้ไปหออสารโลกให้ได้นะเอาติดตามไปน้ำกันว่า เขาจะเฮ็ดได้โบนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาได้ฟังแม่ทัพภาคสองไปแล้นวนี่เขาจะเป็นจังไดต่อเนาะเป็นกำลังใจให้นะทางแม่ทัพภาคสอง